กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารายงานนะครับ ความคืบหน้าของการจัดสร้างเหรียญพุทธคุณบารมีเหนือใต้ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับจัดสร้างโดยวัดเขาตองเมืองลับแลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดเขาตองเมืองลับแลนะครับกับอาราธนาท่านเจ้าอาวาสครับ
ขอเจริญพร
ครับ
ญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วย
ก็ ครับ กฐินก็เพิ่งผ่านไปนะครับ ของวัดเขาตอง
ปีนี้รู้สึกจะเยอะมากเลยปีนี้
อะไรฮะ อ๋อ ได้ยอดกฐินก็ ยิ้มออกหน่อยนะใช่ไหมฮะ
ก็ยิ้มออกหน่อย
<laughs>
ยิ้มออกได้หน่อยนี่
ครับครับเรามาคุยกันถึงเหรียญ พุทธคุณบารมีเหนือใต้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหน่อยแล้วกันนะครับ ท่านพระอาจารย์ก็มา รายงานให้ได้ทราบกันนะความคืบหน้าของการจัดสร้างเหรียญนะเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามี
ตอนนี้การจัดสร้างเหรียญของเราตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะโยม
นะฮะ ครับ
ก็ตัวอย่างตอนนี้ตัวอย่างออกมาแล้ว
ครับ
ตัวอย่างตอนนี้อยู่ที่หน้าอาตมาเอง
อ๋อครับ เดี๋ยวเราค่อยชมตัวอย่างหน่อยพระอาจารย์ครับเห็นว่ามีการไป อะไรให้หลวงพ่อพัดเจิมวันที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ไปให้หลวงพ่อพัดหลวงปู่พัดน่ะเจิมบล็อก
ครับ อ๋อ
เจิมบล็อกเจิมมวลสาร
ครับ
เจิมแผ่นทอง
อ๋อ เจิมแผ่นทองด้วย
ใช่เปิดว่า
ที่วัด
เอาเครื่องปั๊มไปกะว่าจะไปปั๊มไอ้
อ๋อ
พระผงเปิดว่าหลวงปู่อาพาธ
อ๋อ ครับ
อยู่ในห้อง
ครับ
เลยหลวงปู่ก็ได้เรียกให้พระเลขา
ครับ
ออกมาตาม
อ๋อ
เอาพวกมวลสารต่างๆ เข้าไปเจิมในห้องหลวงปู่เลย
ครับหลวงปู่ว่ายังไงบ้างครับว่า รูปแบบ
ก็หลวงปู่บอกหลวงปู่ก็เห็นเหรียญแล้วบอกสวยสวยสวยมากเลย
อืม อ๋อ
นะหลวงปู่ก็ชมอยู่ว่าเหรียญสวยมากเลย
ครับ
ทำสองหน้าประกบเลยใช่ไหมบอกใช่ครับหลวงปู่
อืม อ๋อ
หลวงปู่ก็เจิมตะกั่วลองพิมพ์
ก็ ครับอ๋อ
พอได้ตะกั่วลองพิมพ์มาแล้วก็
ก็
มาที่โรงงานเลย
ครับ
เอาแผ่นที่หลวงปู่เจิมนั่นแหละแล้วก็มาทำเป็นเหรียญตัวอย่าง
อ๋อ ครับ
เนี่ยเหรียญตัวอย่าง
อ๋อ นี่
เนี่ยเหรียญตัวอย่าง
อ่าฮะ
นี่เป็นเหรียญ
นี่เนื้อนวะนะครับ
นี่ นวะนี่ นวะ
เนื้อนวะนะฮะ
นวะนี่หน้า นี่หลวงปู่ทวด
อ๋อเห็นว่าคนมาชมกันเยอะอยู่เหมือนกันนะเหรียญตัวอย่างพอ
นี่
เห็นเหรียญตัวอย่างใน
นี่หลวงปู่พัด
Facebook นี่ก็มาสั่งจองเพิ่มเติมกัน ใช่ไหม
นี่หลวงปู่พัด
อืม อันนี้ด้านหลวงปู่พัด
ก็กว่าจะออกมาแบบนี้ก็วิ่งไปแก้บล็อกแก้อะไรหลาย
ครับ
หนอยู่
อ๋อเหรอครับ อันนี้เนื้อนวะนะ
บางทีพญานาคเอี้ยวบ้าง
ครับ
บล็อกหน้าหลวงปู่ไม่ตรงบ้างต้องไปแก้
อืม อ๋อเหรอครับ
นี่เหรียญนวะ นี่เฉพาะแค่เหรียญ อัปปะก้า
อ่าฮะครับอันนี้อัลปาก้า อ่า
อัปปะก้าไม่ใช่เนื้อเงินนะเนี่ยมันขาวขาวจั๊วเลย
อ๋อครับ
นี่อัปปะก้านี่หน้าหลวงปู่ทวด
อ่าครับ
นี่หน้าหลวงปู่พัด
ครับ อืม
แล้วก็นี่ทองทิพย์ ทองทิพย์นี่เนื้อจะออกจังกาทองคำเลยดูได้เลย
อืม
เหลืองมากเลย
อ่า ใช่ใช่นะแบบทองผสมเลยอืม
นี่ดู นี่หน้าหลวงปู่
อืม
นี่ ก็คมชัดอยู่
อ่า ครับ
หลวงปู่ว่ายังว่าสวยเลย
อืม ก็ห้อยคู่เลยนิรันตรายแคล้วคลาดนะคงกระพัน
นี่ทองแดง ทองแดง
ครับอ่า
ทองแดง นี่ทุกอย่างยังไม่ได้ลงยา
ครับ
ต้องมีลงยาอีกอะไรอีกหลายอย่างอยู่
อ่า
ให้ญาติโยมได้ลุ้นกัน
ครับ
ก็คมอยู่คมชัดลึกอยู่
อืม ครับ อืม
ก็เดี๋ยวจะมีลงยาจะมีเหรียญชนวนอีกอะไรอีกหลายอย่างแต่ตอนนี้บล็อกของเราเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้ว
หน้ากาก อ่า ครับ
ตอนนี้เริ่ม
ครับ
คิดว่าน่าจะทันวันที่ 25 ตุลาเพราะเราจะต้องไปพุทธาภิเษกที่
25 ตุลาอ่า
วัดบ้านจาน ส่วนนี้ลองพิมพ์
อ๋อ ครับ
ที่แถมยกลังใครจองยกลัง100
อืม
องค์ องค์ละ200ก็เท่าลังก็20,000ก็แถม
อ่า 50องค์
เนื้อผงมหามงคล
ครับ
99หลวงปู่พัด
ครับ
ลังละ50 องค์
อืม
นี่ เสร็จเรียบร้อยแต่นี่ยังไม่ได้ใส่หน้ากาก
ก็มีลุ้นหน้ากากด้วย ครับ
ยังไม่ได้ใส่หน้ากาก
อ่า
ต้องมีหน้ากากเงิน หน้ากากเงินหน้ากากทองทิพย์หน้ากาก
อืม
ทองแดง
ครับ
แล้วก็ตะกรุดแล้วยังมีให้โยมได้ลุ้นอีกได้ลุ้นใครที่ จองยกลังก็มีโอกาสหน้ากากทองคำ สั่งช่างไว้แล้ว3 องค์
อืม
แล้วก็ตะกรุดทองคำ
ครับ
ดอกละ องค์ละ2 ดอก อีก3 องค์
อืม ครับ อ๋อ
นี่
นะก็
ก็ให้โยมได้ลุ้นกัน ให้โยมได้คือได้สบายใจแน่งานนี้
ครับ
ก็ไม่ได้หวังผลอะไร เพียงว่าเราหวังเผยแพร่เท่านั้นเอง
ครับ ครับเห็นว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองก็จะปิดจองแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ก็จะปิดจองเลยทั่วประเทศปิดจองวันที่20
7วัน 20 ตุลาคมนี้
20 ตุลา
ครับนะ
20 ตุลานี้พอเราปิดจองเสร็จอะไรเสร็จเราเช็คยอดเสร็จก็ทำพระออกมาเลย
ครับ
แล้วก็จะพุทธาภิเษก ก็ไล่วาระไป
ครับ
ว่า วันที่
25
25ก็ที่ศรีสะเกษ
วัดบ้านจานเลย
วัดบ้านจาน
ไปร่วมกับเหรียญชนะมารของเขาใช่ไหม
แล้วก็ เสร็จจากวัดบ้านจานก็จะมาที่วัดเขาตอง
ครับ
ก็ตั้งแต่วันที่9 10 11 12 13นี่จะทำคืน
13 ครับ
นิมนต์พระมาสวดทุกคืนแล้วก็นิมนต์พระเถระมานั่งปก
อืม อ๋อครับ
คืนละรูป
ครับ
ห้าคืน
ครับ
รุ่งขึ้นวันที่14 14 พฤศจิกา14
5คืน ครับ
พฤศจิกาก็ไปที่วัดห้วยด้วนเลย
อ่า ก็ไปให้ท่านเสก
แล้วก็วันที่15 พฤศจิกาก็รับพระได้เลย
อืม
เราจองไม่นาน
ครับ ก็ เดือนหน่อยๆ นะครับ
เดือนหน่อยๆเดือนหน่อยๆพอหลังจากนั้นเมื่อออกพระเสร็จอะไรเสร็จทีนี้ก็เราก็เริ่มดำเนินการ
อืม
จะให้หลวงปู่ผู้อุปถัมภ์ในการสร้างเตาเผา
อืม
รุ่นนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้หลวงปู่
อ่าเป็นผู้อุปถัมภ์นะ
ผู้อุปถัมภ์
ครับ
ในการสร้างเตาเผา ไร้มลภาวะ
อืม ครับ
ต้องใช้งบถึง1,800,000 บาท
อืมก็
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
ก็เงินกฐินก็ได้ไม่ถึงล้านนะโยม
ครับครับ
ก็ใช้หนี้ใช้สินบ้างอะไรบ้าง
อ่า ก็หมด
ก็พอเหลือนิดหน่อย
อ๋อนะ แล้วก็เนี่ยแหละก็เดี๋ยวเริ่มก็วันที่25เนี่ยแหละครับก็ได้เดินทางไปร่วมกับเขาท่านเจ้าวาดนี่ร่วมเข้าพิธีด้วยใช่ไหมครับอธิษฐานจิตด้วยใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวดูทางนู้นด้วย
อ๋อครับ
ว่าทางนู้นเขาจะมีที่นั่งให้หรือเปล่า
เตรียม อืมครับ แต่ว่าก็
แต่พระเราเอาเข้าแน่พระเราได้เข้า
ครับ
พิธีอยู่
อืมอืม
ก็ทางทีมงานเขาเชิญไป
ครับ
ทีมงานที่สร้างหลวงปู่หมุน
นะ ครับ
เขานิมนต์ไป
นะ
สายของหลวงปู่หมุนก็รู้อยู่
ครับครับ
ว่าที่นั่นก็ เป็นวัดที่เข้มขังมาก
อืม
ก็ผู้มีศรัทธาหลวงปู่หมุนทั่วประเทศ
ครับ
ทางสายอีสานนี่ ก็เชื่อได้พูดง่ายๆเชื่อได้
ครับท่านแล้ว ลงยานี่ก็น่าจะเสร็จทันหมดนะครับ
อ๋อลงยานี่เราจะคิดว่าน่าจะไม่ทันนะวันที่25เนี่ย
อ่า ครับ
เพราะว่าบางส่วนเหรียญพวกนี้มันทันอยู่
ครับ ครับครับ
เหรียญพวกนี้ทันอยู่แต่ว่าลงยานี้ไม่ทันเดี๋ยวเราเอากลับมา
อ่า ครับ ครับครับ
หลังจากวันที่25เรากลับมาก็เริ่มลงยาเลย
อืม
บางส่วนก็ลงยาทันบางส่วนก็ไม่ทันคิดว่าไม่ทันแน่
ครับครับ แต่เหรียญนี่ทันแน่เอาไปเสกก่อนนะฮะอืม
ในส่วน โอ้ตอนนี้ทางโรงงานบอกว่าทุกโรงงานตอนนี้ งานของหลวงปู่พัดนี่เยอะมากเลยตอนนี้
นะครับอืม
ทุกโรงงานเลยตอนนี้
ยิ้มเลยโรงงานยิ้มเลย
ก็ตอนนี้ไปทุกโรงงาน
อืม
ตั้งแต่นครปฐม แล้วก็โรงงานของนครสวรรค์
ครับ
ตอนนี้งานของหลวงปู่นี่ทุกสายเลยพูดง่ายโอ้โหเต็มหมดเลย
อืม อืม ครับครับอ่า
เราก็เลยต้องคอยคิวเหมือนกัน
ครับครับ ก็
แต่คิดว่าน่าทันวันที่9เนี่ยทันที่เอามาพุทธาภิเษกที่วัดเนี่ยทันแต่25เนี่ย25ไม่กี่วันเนี่ยคงไม่ทัน
อืม ครับ ครับ ครับ
บางส่วนไม่ทันแน่ถ้าไม่ทันเราจะเอาไอ้พวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้ไป
ครับ ครับ
เอาไปพุทธาภิเษก
อืม
วาระแรกก่อนพูดง่ายๆ
ครับ
เป็นวาระแรกกันในการพุทธาภิเษก
นะก็ใครที่มีศรัทธาหรือว่าชื่นชอบใน บารมีของหลวงพ่อพัดนะอยากจะได้เหรียญรุ่นนี้ก็ติดต่อไปทางวัดได้เลยนะครับที่เพจ ของ Facebook ของวัดเขาตองนะครับของท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสเลยนะครับยังมีใช่ไหมครับ
ก็ยังพอเหลืออยู่ยังพอเหลืออยู่ยังพอเหลือเพราะตอนนี้ที่วัดแล้วก็ยอดตอนนี้22ลัง
อ๋อ ครับ
ต่อเมื่อวันทอดกฐินโยมก็ยังมาจองกันอะไรกันก็เอาข
อ๋อ
องศูนย์จองโยมอาศูนย์จองของเสียวิชัย
ครับ
ศูนย์จองของทางธนพันธ์เขาตอง
ครับ
ต่อเรื่องเนี้ยต่อ หัวเสือ
ครับ
81 ก็เอามาเปิดจองที่วัด
ครับ
ก็ได้เยอะอยู่
อืม อืม
ถ้าการจองเป็นลังนี่ต้องดึงจากทางศูนย์
ครับครับ
แต่ถ้าว่าเป็นเศษเป็นองค์อะไรพวกนี้ทางวัดยังพอมีอยู่
ครับครับอ๋อ
ก็เหลือไม่มากเหลือไม่มาก
ครับ
เฉพาะยอดทางวัดเองตอนนี้ไป22ลังกว่าแล้ว
อืม ก็
เพราะการสร้างก็แค่100ลังเอง
ครับ
แล้วก็แบ่งที่ศูนย์ก็ศูนย์ละ5ลังพูดง่าย
อืมบางส่วนก็เต็มไปแล้ว
ความจริงแล้วที่วัด
ครับ
ความจริงยอดที่วัดก็แค่10ลัง
ครับ
ไม่พอ
ครับ
เลยต้องดึงจากศูนย์มาเลย
อืมก็
ศูนย์ละลังบ้าง2ลังบ้างดึงมา
ครับ ครับก็เหลือไม่กี่วันละนะ7 วัน7 วันสุดท้ายนะ
ก็ เหลือไม่กี่วันละ ปิดจองก็ปิดจองแน่ๆเลยไม่มีการเปิดต่อ
อ่า ครับครับ
ไม่มีการเปิดต่อ
ครับ
หลังจากพระออกแล้วก็ต้องปรับราคากันไป
ไม่มีขยับ ครับ อืมครับ
ตามวาระไป
ครับ นั่นก็นะมาแจ้งสำหรับผู้ที่ สั่งจองไปแล้วแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้สั่งจองนะก็ใครสนใจยังไงก็ติดต่อที่ Facebook ของวัดเขาตองเมืองลับแลได้เลยนะครับผ่านท่านเจ้าอาวาสวัดเขาตองนะครับท่านพระอาจารย์มานัสนะครับ
หรือโทรมาก็ได้
ครับนะ ครับ
081 736 8475
ครับเบอร์นี้เลยนะครับ สอบถามไปได้นะครับก็รบกวนท่านเจ้าอาวาสแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะถือว่างานนี้มาร่วมบุญกันและกันโยม
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ก็ขอให้ มีความเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปและกันขอเจริญพรกันโยม
สาธุครับ ขอบพระคุณมากครับ